สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสุ่มหาแม่ทัพรุ้งกันนะครับ มาดูกันนะครับว่า 122 ป้ายนะครับ จะได้กล่องเลือกตัวรุ้งสักกล่องหรือไม่นะครับ ไม่รอช้านะครับ ไปสุ่มกันเลยครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นะครับได้เศษตัวรุ้งน้อยมากนะครับ จะได้กล่องกับเขาไหมเนาะ และในที่สุดนะครับเราก็ได้กล่องมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะได้รีวิวแม่ทัพรุ้งนะครับไทสูจู้กันแล้วนะครับ ป้ายที่เหลือนะครับก็สุ่มให้หมดเลยละกันนะครับ
น้ำธนูดังเสี้ยวจันทร์ ผ่าสถานสายฟ้า
เราก็ได้ทำการเลือกตัวรุ้งแม่ทัพไทสูจู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูคำอธิบายของสกิลแม่ทัพไทสูจู้กันนะครับ จะเป็นสกิลที่0ดาวนะครับ สกิลแรกนะครับก็คือสกิลแบบโจมตีทั่วไปนะครับทำ damage กายภาพใส่ฝ่ายศัตรู1แถว 174% ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะแผดเผาที่ลบไม่ได้ และแต่ละรอบจะถูกหัก HP 60% ของการโจมตีของผู้ปล่อย มองข้ามป้องกันต่อเนื่อง 2 รอบ สกิลที่2นะครับเป็นสกิลแบบค่าความโกรธนะครับทำ damage กายภาพใส่ฝ่ายศัตรู1แถว 476% ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะแผดเผาที่ลบไม่ได้ต่อเนื่อง 2 รอบ หากเป้าหมายอยู่ในสถานะแผดเผาทำ damage กายภาพพิเศษ 200% ขณะเดียวกันจุดเอฟเฟกต์แผดเผาบนตัวเป้าหมาย ขณะเดียวกันทำให้ศัตรูทั้งหมดเลี่ยง damage ลดลง 20% ต่อเนื่อง 2 รอบ ต่อมานะครับเป็นคำอธิบายของการแผดเผานะครับ ทุกรอบหัก HP 120% ของพลังโจมตีของผู้ปล่อย มองข้ามพลังป้องกัน แสดงว่ายิ่งไทสูจู้นะครับพลังโจมตีมากเท่าไหร่นะครับยิ่งแผดเผาแรงขึ้นนะครับและคำอธิบายของการจุดระเบิดนะครับคำนวณค่า damage ของเอฟเฟกต์แผดเผาบนตัวเป้าหมายล่วงหน้าใช้บนตัวเป้าหมายครั้งเดียวล้างแผดเผานี้ ต่อมาก็เป็นสกิลที่ 3 นะครับ เป็นสกิลประเภทท่าไม้ตายนะครับ ทำ damage กายภาพใส่ศัตรู1แถว 715%ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะจิตเพลิงกลืนกายที่ลบไม่ได้ต่อเนื่อง 3 รอบ และกระตุ้นเอฟเฟกต์เปลวเพลิงจู่โจม ค่าจิตสังหารเริ่มต้น 50 แต้ม เมื่อเพื่อนออก turn ฟื้นฟู 25 แต้ม การกระตุ้นต่อสู้เพียง 1 ครั้ง คำอธิบายของจิตเพลิงกลืนกายนะครับ ก็คือทุกรอบหัก HP 150% ของพลังโจมตีของผู้ปล่อย damage นี้มองข้ามพลังป้องกัน ขณะเดียวกันทำให้เป้าหมายใช้สกิลค่าโกรธเพิ่ม 1 ส่วนเอฟเฟกต์เปลวเพลิงจู่โจมนะครับ ก็คือหากเป้าหมายอยู่ในสถานะแผดเผาจะกระตุ้นโจมตีต่อเนื่อง แต่ถ้าหากเป้าหมายไม่ติดสถานะแผดเผา เสริมเอฟเฟกต์จิตเพลิงกลืนกาย 2 ชั้น ส่วนคำอธิบายของการโจมตีต่อเนื่องนะครับ ก็คือการออก turn เพิ่ม 1 ครั้ง เป็นการโจมตีแบบทั่วไปนั่นเองนะครับ สกิลของไทสูจู้นั้นนะครับ ค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวนะครับ หากจะมองให้เห็นภาพนะครับ คงต้องไปทดสอบการโจมตีกันดูดีกว่านะครับ สำหรับตัวอย่างนะครับ ผมจะขอแบ่งออกเป็น 2 กรณีนะครับ กรณีแรกนั้นนะครับ เราจะให้ไทสูจู้นะครับ ยืนอยู่ตรงกลางหลังนะครับ และอีกกรณีนะครับ เราจะให้ไทสูจู้อยู่ตรงกลางหน้านะครับ ซึ่งการออกสกิลนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะจะมาคล้ายๆ เหมือนอ้วนเสี้ยวเลยนะครับ ขอแนะนำการยืนของไทสูจู้นั้นนะครับ ควรจะยืนตรงกลางเท่านั้นนะครับ เพราะมันจะมีการแผดเผาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งก็คือถ้าติดแผดเผานะครับ จะสามารถแผดเผาลามไปด้านข้างได้นะครับ ก็จะเป็นในกรณีที่ดาวสูงๆแล้วนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างแรกนะครับ จะเป็นกรณีที่ไทสูจู้อยู่ด้านกลางหลังนะครับ
ไฟลุกดับศัตรู เรือใบซ่อนชื่อ
ก็จะเห็นว่านะครับเมื่อฝ่ายเราออก turn ครบ 2 คนแล้วนะครับ ไทสูจู้และอ้วนเสี้ยวนะครับ ก็จะเพิ่มค่าจิตสังหารอีก 50 แต้มนะครับทำให้สามารถออกสกิลท่าไม้ตายได้แล้วนะครับ
รุ่งขาวทะลวงตะวัน เหมันตัดหนึ่งดาบ ควรกระบี่รวมหนึ่ง
และเมื่อถึงตาไทสูจู้ออกสกิลนะครับ ก็จะใช้สกิลท่าไม้ตาย ธนูเทพอาทิตย์ตกนะครับทำให้เป้าหมาย1แถวตอนลึกนะครับ เข้าสู่สถานะจิตเพลิงกลืนกาย สถานะนี้จะหัก HP เป้าหมาย 150% ของพลังโจมตีของผู้ปล่อย มองข้ามพลังป้องกัน และต่อมานะครับจะตามด้วยสกิลฆ่าความโกรธ ศรบินระเบิด จะทำให้ศัตรูเข้าสู่สถานะแผดเผาที่ลบไม่ได้ต่อเนื่อง 2 รอบ หากเป้าหมายอยู่ในสถานะแผดเผา ก็จะทำ damage พิเศษ 200% และทำให้ศัตรูทั้งหมดเลี่ยง damage ลดลง 20% ต่อเนื่อง 2 รอบ จะเห็นว่าเมื่อไทสูจู้โจมตีออกไปนะครับ ก็จะทำให้เป้าหมายติดสถานะแผดเผา หากการโจมตีฆ่าความโกรธในครั้งต่อไปนะครับ ก็จะสามารถทำ damage พิเศษ 200% ได้ด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ไทสูจู้จะอยู่ตรงกลางด้านหน้านะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ ไทสูจู้จะไม่สามารถใช้สกิลท่าไม้ตายได้ใน turn แรกนะครับ แต่จะใช้สกิลฆ่าความโกรธใน turn แรกแทนนะครับ กรณีนี้นะครับ ไทสูจู้จะทำ damage ใส่ศัตรู 2 เป้าหมายนะครับ และทำให้ติดสถานะแผดเผาก่อน
ใต้ล่าคือของข้า เรือใบซ่อนชื่อ เหมันตัดหนึ่งดาบ ควรกระบี่รวมหนึ่ง จงแผดเผาให้วอด คุ้มกันองค์หญิง มังกรเล็กจู่โจม
และเมื่อถึง turn ที่ 2 นะครับ ไทสูจู้จะออกสกิลท่าไม้ตาย สกิลท่าไม้ตายนี้นะครับ จะกระตุ้นเอฟเฟกต์เปลวเพลิงจู่โจม เอฟเฟกต์นี้นะครับมีคำอธิบายคือ เมื่อเป้าหมายอยู่ในสถานะแผดเผา ซึ่งมาจากสกิลฆ่าโกรธก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะกระตุ้นโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งจะเห็นว่านะครับเมื่อโจมตีสกิลออกไปนะครับ ก็จะทำให้สามารถโจมตีต่อเนื่องได้ 1 ครั้งนะครับ สรุปก็คือนะครับ ถ้าหากไทสูจู้อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะออกสกิลฆ่าโกรธก่อนนะครับ เพื่อทำให้ติดสถานะแผดเผานะครับ แล้วถึงจะกลับมาใช้ท่าไม้ตายใน turn ที่ 2 นะครับ ก็จะทำให้สามารถติดสถานะโจมตีต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากนะครับไทสูจู้ไปอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะออกท่าสกิลไม้ตายนะครับ และตามด้วยค่าโกรธนะครับ พร้อมกันใน turn แรกเลยนะครับ ซึ่งจะไม่ทำให้ติดสถานะโจมตีต่อเนื่องนะครับ แต่จะกลับไปทำให้เสริมเอฟเฟกต์จิตเพลิงกลืนกาย 2 ชั้นแทนนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ แนะนำให้ไทสูจู้ยืนอยู่ตรงกลางด้านหลังดีกว่านะครับ เพราะหากอยู่ด้านหน้านะครับ อาจจะรับ damage ไม่ค่อยไหวนะครับ พอดูตัวแล้วนะครับ อาจจะบางเกินไปนะครับ และโดยภาพรวมนั้นนะครับ ไทสูจู้จะเน้นการเผาซะส่วนใหญ่นะครับ หากทีมตรงกันข้ามนะครับ ไม่สามารถจบเกมได้ไวนะครับ ก็อาจจะเสียเปรียบได้นะครับ เพราะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าทีมง่อก๊กนั้นนะครับ คือสาย burn ของแท้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ